สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจับกระแสเลือกตั้ง 2566 นะครับ วันนี้เช่นเคยครับอยู่กับน้องแหม่มสุพัตราสมถาวนิช
ค่ะ
และผมธรรมศักดิ์ ลมัยพันธุ์นะครับ คืนนี้ต้องบอกว่าการเมืองยิ่งเข้าใกล้ช่วงโค้งสุดท้ายครับน้องแหม่มท่านผู้ชมครับ
อืม ค่ะ
เป็นการเมืองที่ต้องจับตาอย่ากระพริบตาทีเดียวนะครับ เพราะว่าในความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองวันนี้เนี่ยมีหลายเรื่องหลายประเด็น ให้เราต้องไปถอดสมการทางด้านการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความเคลื่อนไหวล่าสุดของคุณทักษิณชินวัตรนะครับโทนี่วุฒิซัม วันนี้เอาประเด็นที่อุ๊งอิ๊งคลอดลูกชายเมื่อวันที่1 พฤษภาคมที่ผ่านมา แล้วก็ประกาศว่าอยากจะกลับมาเลี้ยงหลาน บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย หลานทั้ง6คนที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่คลอดออกมาก็อยู่ต่างประเทศโดยตลอดเช่นเดียวกับหลานคนที่7เพราะนั้นก็อยากจะกลับมาเลี้ยงหลาน ก็บอกว่าพบกันเร็วๆนี้ไม่ใช่หนังนะครับ
อืม ค่ะ
ทักษิณประกาศว่าพบกันเร็วๆนี้ ส่วนว่าจะได้กลับมาหรือไม่เนี่ยโอ้โหวันนี้มีการให้ความคิดความเห็นจากหลายฝ่ายด้วยกันนะครับ ไล่มาตั้งแต่ลุงป้อมก็ออกมาให้ความเห็นคุณ อนุทินชาญวีรกูลก็ออกมาให้ความเห็น
ค่ะ
แต่คนที่ให้ความเห็นค่อนข้างจะทำให้คุณทักษิณเองก็ต้องคิดอยู่เหมือนกันก็คือคุณจตุพรพรหมพันธ์ นะฮะ
<laughs>
ก็บอกว่าเห็นพูดกันมาหลายคำรบแล้วว่าจะกลับมาจะกลับมา
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนครับก็มีกระแสการนำมาจากในขั้วของรัฐบาลเนี่ยหลายคนด้วยกัน การกลับมาของทักษิณคราวนี้ที่บอกว่าจะกลับมาเมืองไทยไม่ใช่พูดเป็นครั้งแรกนะครับหรือว่าครั้งสุดท้าย
อืม
คุณทักษิณพูดเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องเพราะก่อนหน้านี้ก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเกียวโดนะครับเพราะนั้นเอาละครับประเด็นร้อนนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกับทางท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธนพรศรียากูล
ค่ะ ค่ะ
นายกสมาคมรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตอนนี้ท่านอาจารย์ธนพรอยู่ในสายกับท่านผู้ชมแล้วนะครับท่านอาจารย์ธนพรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณธรรมศักดิ์ครับคุณสุภัตราครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการครับ
โอ้ยินดีครับคุณต้อมคุณแหม่มครับยินดีอย่างมาก
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม
อาจารย์ครับทำไมคนชื่อทักษิณชินวัตรยังคงตามมาหลอกหลอนการเมืองไทยอยู่ณขณะนี้ครับอาจารย์ครับ
อาจารย์ <laughs>
เอ๊ะผมว่ารอบนี้เขา เอาจริงนะครับคือรอบก่อนหน้านี้รู้สึก17 17 18 ครั้งเนี่ยนะครับ
ครับ
ตอนนั้นก็ หลอกนะครับ
อืม
โดยเฉพาะในช่วงคสช.เนี่ยก็รู้สึกว่าจะหลอกกันหลายรอบนะครับแต่รอบนี้ฮะ ผมฟันธงว่าเอาจริง
ค่ะ
นะครับด้วยเหตุอยู่ 2-3 ประการดังต่อไปนี้
<clears throat>
ครับ
นะครับ
คือ
ประการที่1เนี่ยนะครับคุณทักษิณเนี่ยมั่นใจว่าเพื่อไทยเนี่ยแลนด์สไลด์แน่นอน นะครับอันนี้คือความมั่นใจของคุณทักษิณแล้วก็พรรคเพื่อไทย
ครับ
นะครับแล้วก็การแลนด์สไลด์เนี่ยนะครับก็เสนอตัวเลขที่เท่าไหร่ครับ310เสียงใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ ใช่
แล้ว310เสียงเนี่ยนะครับ ตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้เพราะว่าเกิน250เสียงใช่ไหมครับ
ครับ
แต่หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะอาจารย์ครับแล้วจะผ่านด่านสวยังไงเพราะว่าขั้นต่ำมันต้อง376ถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าเราอย่าลืมนะครับว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาอยากจะไล่สามลุง กลับบ้านอยู่แล้ว
อ่า
นะครับดังนั้นในเกมที่พรรคเพื่อไทยเขาวางไว้ก็คือว่า
อืม
อีก60กว่าเสียงนะครับเนี่ยก็จะมาจากพรรคก้าวไกล
อืม ครับ
อืม
ไม่ได้มาร่วมรัฐบาลนะครับมาร่วมโหวตให้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกแล้วก็พรรคก้าวไกลก็เป็นฝ่ายค้านต่อไป
<clears throat>
ครับ
นะครับเพราะว่าเกมที่พรรคเพื่อไทยวางเอาไว้ก็คือว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นพรรคที่ หน้าตาหล่อ
ครับ
นะครับดังนั้นจะให้พรรคก้าวไกลเนี่ยไปสนับสนุนนายกอีกขั้วหนึ่งเนี่ยพรรคก้าวไกล
อืม
ทำไม่ได้
ค่ะ
ครับ
นะครับดังนั้นก็จึงเป็นเกมบีบให้พรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับจะต้องยกมือสนับสนุนคุณอุ๊งอิ๊งเท่านั้น
อืมอืม
อืม
นะครับ
<clears throat>
ถ้าพรรคก้าวไกลโหวตยกมือให้คุณอุ๊งอิ๊งแล้วพรรคเพื่อไทยมี310เสียงก็เกิน376แน่นอน
ค่ะ
นะครับแต่เป็นที่น่าอันนี้ก็ต้องบอกแฟนคลับพรรคก้าวไกลก่อนว่าแต่พรรคก้าวไกลก็จะเป็นฝ่ายค้าน ต่อไป
ครับ
นะครับเพราะพรรคเพื่อไทยจะตั้งรัฐบาลพรรคเดียวไม่เอาพรรคก้าวไกลเข้ามาร่วมแน่นอน
อืม
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราเข้าใจวิธีคิดของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับเราก็จะรู้เลยว่าตอนนี้พรรคเพื่อไทยก็จะเดินหาเสียงแบบดุดัน
ครับ ครับ
เราจะสังเกตเห็นว่าคุณเศรษฐาก็ออกมาปะฉะดากับคุณอนุทินแล้วก็ไม่ถอยด้วย
อืม ฮะ
นะครับเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้กลัวพรรคภูมิใจไทย ในการเลือกตั้งสสแบบเขต
ครับ
นะครับ พรรคภูมิใจไทยซะอีกที่จะต้องกลัวพรรคเพื่อไทยเพราะนั้นพรรคเพื่อไทยเขาเห็นว่าสถานการณ์ในเขตเลือกตั้งขณะนี้เขาเป็นต่อ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องแย่งชิงพื้นที่ของพรรคภูมิใจไทย มาให้หมด
อืม
ไม่ได้บอกว่าให้มากที่สุดนะครับแยกชิงพื้นที่มาให้หมด
อืม
ครับ
นะครับเพราะว่าเราดูสมการตัวเลขนะครับฝั่งสี่ลุงลุงตู่ลุงป้อม
ครับ
ลุงชวนแล้วก็ลุงเนวินเนี่ย
ฮะ ครับ
จะสู้ได้ก็ต่อเมื่อได้126เสียงเพราะไปบวกสวอีก
ครับ ฮะ
250ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่พรรคเพื่อไทยกำลังบทขยี้อยู่ตอนนี้ก็คือว่าบทขยี้พรรคภูมิใจไทยไม่ให้เหลือสิ้นซาก
อืม
ครับ
อืม
นะครับเพื่อที่จะดึงนะครับตัวเลข26เสียงเป็นอย่างน้อยเนี่ยเอากลับมา เป็นของพรรคเพื่อไทย
อืม
มันก็จะทำให้ปีก4ลุงเนี่ยได้สสไม่เกิน100คน
ครับ
รวมกัน4 พรรค
อืม
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะไม่สามารถสวก็ไม่สามารถที่จะมาช่วยได้
ครับ
อืม
นะครับดังนั้นเราที่ผมพูดเนี่ยผมกำลังจะอธิบายวิธีคิดของพรรคเพื่อไทย
ฮะ
นะครับคราวนี้พอพรรคเพื่อไทยได้310เสียงคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกแล้วเพราะพรรคก้าวไกลก็ต้องมาโหวตให้เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
การจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับพรรคเดียวที่จะได้ร่วมรัฐบาลก็คือพรรคลุงป้อม
อืมพลังประชารัฐครับ
นะครับเพราะว่า พรรคเพื่อไทยก็ต้องการประนีประนอมกับสว
ครับ
นะครับแล้วก็กลไกอื่นๆที่มีอิทธิพลอยู่ในระบบการเมืองลุงป้อมก็จะเป็นหลักประกันที่ดีที่สุด
อืม ครับ
นะครับคราวนี้พอ เราเข้าใจที่มาของวิธีคิดแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าทำไมครั้งนี้คุณทักษิณถึงบอกว่าจะกลับบ้าน
ครับ
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าพรรคเพื่อไทยตั้งรัฐบาลได้ตามที่ตัวเองต้องการแบบนี้ตามแผนที่ตัวเองวางไว้แบบนี้นี่ก็ไม่มีอะไรจะขวางคุณทักษิณได้อีกแล้ว
ครับ ครับ อืม
นะครับเพราะนั้นคุณทักษิณงวดนี้นะครับผมสวนกับอีกหลายกูรูผมสวนว่ามาแน่นอน
อืม
มาแน่นอนนะฮะ
อืม ค่ะ
ครับ
ไม่มีจังหวะไหนดีเท่านี้อีกแล้วเพราะว่าถ้ามาไม่ได้งวดนี้มาไม่ได้อีกแล้ว
เออ
ครับ
ค่ะ
ผม
เพราะอะไรครับ
แล้ว
ย้อนนิดนึงอาจารย์
เพ ราะครับผมครับ
ก่อนหน้านี้คุณทักษิณไปให้สัมภาษณ์สำนักข่าวเกียวโดของญี่ปุ่นพูดประเด็นนี้แหละว่าผมจะกลับประเทศไทยหลังเลือกตั้งแม้ตัวเองจะต้องติดคุกผมจะแลกกับชีวิตที่ผมเหลืออยู่เมื่อวานนี้พอพูดว่าลูกชายของอุ๊งอิ๊งมาอายุ74 แล้วอยากจะมาอยู่กับครอบครัวไม่ว่าผลการเลือกตั้ง
ครับ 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 ถูกฮะ ครับ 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 ครับ
14 พฤษภาคมจะออกมาเป็นเช่นไรก็ตามและไม่ขอนิรโทษกรรมด้วยแม้เพื่อไทยจะได้เป็นรัฐบาลนี่ไปให้สัมภาษณ์กับทำข่าวเกียวโดไว้แต่ครับ
ครับ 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 ครับแน่นอนครับคือตอนนั้นเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ก็ส่งสัญญาณตอนนี้ยิ่งส่งสัญญาณหนักๆเลย
อืม
อืม
นะครับว่ามาแน่เพราะอะไรรู้ไหมครับหนึ่งเนี่ยนะครับผมเคยเรียนไปหลายครั้งแล้วว่ากฎกระทรวงยุติธรรมเรื่องสถานที่คุมขังที่ไม่ใช่เรือนจำเนี่ยมันออกมาใช้แล้ว
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
ครับ
อา
นะครับแล้วกฎกระทรวงฉบับนี้คุณทักษิณสามารถใช้ประโยชน์ได้
อืม
อืม
เพราะอะไรครับเพราะคนที่ดูแลกฎกระทรวงฉบับนี้คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ครับ
นะครับแล้วเราลองคิดว่าถ้าพรรคเพื่อไทยเขาตั้งรัฐบาล310เสียงแล้วมาบวกกับพลังประชารัฐของลุงป้อมเนี่ยนะครับแค่2พรรคเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับเรื่องแค่นี้ ทำง่ายกว่าคุณบุญชงทำง่ายกว่าคุณบุญทรงขายข้าว G2G ซะอีก
อืม
อืม
นะครับทำได้แน่นอนครับผมถึงบอกว่าวัน การที่พรรคเพื่อไทยตั้งเป้าหมายแลนสไลด์เนี่ยนะครับเพราะว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่คุณทักษิณจะได้กลับบ้าน
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแคมเปญเพราะนั้นใครที่เป็นแฟนคลับพรรคเพื่อไทยนะครับก็จะปิดสวิตช์3ปอได้แล้วก็ได้คุณทักษิณกลับบ้านด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับคำถามที่น่าสนใจก็คือว่าอ้าวแล้วคนที่ไม่อยากให้คุณทักษิณกลับบ้านล่ะ
อา
นั่นแหละ
จะไปเลือกใครดี
ครับ
อืม
เราก็ต้องพูดตามตรงว่าวันนี้รวมไทยสร้างชาติเนี่ยไม่ใช่คู่แข่งของพรรคเพื่อไทยอีกแล้ว
เขามองข้ามคุณประยุทธ์ไปแล้วครับ
อืม
โอ้ยเขามองข้ามไปแล้วครับ
ค่ะ
ครับ
ลุงตู่จะมาถึง25หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ใช่ใช่
<laughs> ณเวลานี้นะ
นะครับ
ไม่ใช่คู่แข่งเขาแล้วครับ
อาจารย์
ถูกครับ
<laughs>
เพราะฉะนั้นใครที่เกลียดทักษิณมากๆนะครับผมแนะนำเลยว่าก็ไปกาก้าวไกลเยอะ
อื
อืม
ๆเพราะ
ม
คนพรรคที่จะสกัดทักษิณได้ตอนนี้มีก้าวไกลพรรคเดียว
ค่ะ
แต่ต้องได้สสให้มากกว่าพรรคเพื่อไทย
ครับ ครับ
เออ
ครับ
เพราะฉะนั้นก้าวไกลต้องแลนสไลด์ถึงจะหยุดทักษิณได้
มิน่าคุณทักษิณถึงไปฟาดคุณธนาธรก่อนหน้านี้ว่ารู้สึกระยะหลังๆ
อืมอืม
ฮะ
เนี่ยธนาธรมาวิจารณ์เพื่อไทยถึงการซื้อตัวนักการเมือง
ทำตัวเหมือนประชาธิปัตย์ <laughs> ค่ะ
นะ
ครับ
มาอยู่กับทางเพื่อไทยเนี่ย
อา
ระยะหลังก้าวไกลเหมือนกับไปให้ปัดเข้าไปทุกที
ครับ
ทำตัวเหมือนประชาธิปัตย์ทุกขณะ
แล้วนะ
ครับ
อา
แน่นอนครับเพราะว่าเกมของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขารู้ดีว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นพรรคที่ยึดมั่นในอุดมการณ์
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยจะให้พรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับไปยกมือโหวตให้กับนายกของอีกขั้วหนึ่งเนี่ยพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับเขาไม่ยกหรอก
ครับ
นะครับแล้วจะงดออกเสียงมันก็ไม่ได้เพราะว่าอะไรครับเพราะตัวเองก็อยากจะปิดสวิตช์3
ครับ
ป
อ่า
อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมาโหวตให้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยได้นายกด้วยได้คุณทักษิณกลับบ้านด้วยพรรคก้าวไกลก็โหวตฟรีไปแล้วตัวเองก็เป็นฝ่ายค้าน
ค่ะค่ะอาจารย์คะค่ะ
สมใจสวสมใจ
อืม
รัฐราชการสบายไปทุกฝ่ายครับผม
อืม ค่ะค่ะอาจารย์คะหลายคนเองมีการวิเคราะห์กันว่าเอ๊ะการที่คุณทักษิณประกาศว่าจะกลับบ้านแบบนี้ขออนุญาตกลับบ้านมาเลี้ยงหลานอะไรประมาณนี้มันจะส่งผลต่อ
ครับ ครับ
เออนัยยะ
พรรคเพื่อไทยมันมีนัยยะแบบนี้ไหมคะอาจารย์เป็นผลดีหรือผลเสียกับเพื่อไทยต่อคะแนนเสียงกันแน่คะอาจารย์คะ
อืม เออนั่นแหละครับ
โอ้ยแน่นอนครับคุณทักษิณประกาศกลับบ้านนี่นะครับพรรคที่ออกอาการมากที่สุดคือภูมิใจไทยไงครับ
อืมอืมอืม
ครับ
คุณอนุทินถึงต้องรีบมาอะไรครับมาสานไมตรีก่อนว่า
อืม
อ๋อ
ขอให้ลืมความหลัง
ดึงความหลังที่
ใช่
อ๋อ
คุณ
ไหมครับ
ค่ะ
เนวินทำเอาไว้กับคุณทักษิณ
เข้าใจ
อืม
ครับ
ยังฮะแล้ววันนี้คุณเศรษฐาก็ตัดเยื่อใยเลยก็วันนี้เขาคิดใหญ่แล้วนี่ฮะพรรคเพื่อ
ฮะ ฮะ
ค่ะ
ไทยเขาไม่สนพรรคภูมิใจไทย
ครับ
อืม
แล้วเราอย่าลืมนะครับว่าคนที่รู้จักเนวินดีที่สุดก็คือทักษิณ
ครับ
ใช่ค่ะ
มันจบแล้วครับนายเนี่ยนะครับผมบอกแล้วว่าเราเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าอะไรนะครับล้างแค้น10
อืม
ปีไม่สายอ่ะประมาณนั้น
ฮะ ครับ
ค่ะ
นะครับนี่คือเกมการเดินของพรรคเพื่อไทย
ครับ
นะครับอันนี้ผมเอามา วิเคราะห์ให้กับคุณผู้ชมฟัง
อืม
นะครับส่วนคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบสองเด้งก็คือว่าปิดสวิตช์3 ป.ด้วยแล้วก็ได้ทักษิณกลับบ้านด้วยก็ไปเลือกพรรคเพื่อไทยเอาให้ถล่มทลายตาม
ครับ
อืม
แผนของพรรคเพื่อไทย
ครับ
อืม
ครับ
ส่วนใครก็ตามที่หมั่นไส้คุณทักษิณแต่อยากจะปิดสวิตช์3 ป.วันนี้คุณประยุทธ์ไม่ใช่คำตอบ
ครับ
ก็มีทางเดียวฮะคุณจะรักหรือคุณจะชอบไม่ทราบแต่ทางออกของคุณมีทางเดียวคือพรรคก้าวไกล
อืม
อืมค่ะ
ครับ
นะครับวันนี้เกมการเลือกตั้งมันพลิกมาเป็นแบบนี้แล้วครับ
อืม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 ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะขนาดว่ารวมไทยสร้างชาติโดยเฉพาะลุงตู่หรือพี่ตู่เนี่ยค่ะปรับบทบาทปรับกลยุทธ์สุดฤทธิ์อาจารย์มันไม่ได้เรียกคะแนนขึ้นมาเลยเหรอคะช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้เนี่ยค่ะ
ครับ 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 มันไม่เหลือแล้วครับผมพูดตรงๆนะ
อืม
<laughs> ค่ะ
วันพรุ่งนี้เนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งปรากฏตัวแล้วแล้วจะนำทัพหาเสียงแล้วนอนพักหลังคลอด
เออ ค่ะ
ครับ
ลูกชาย2 วันมาแล้ว
อืม
ครับ
แล้วลองคิดดูสิครับว่านอนพักนะครับ2 วันแล้วขึ้นมาทำงานเลยเนี่ยโอ้โหได้ใจแฟนคลับขนาดไหน
ค่ะ
ครับ
แล้วเราดูสิครับวันนี้สิ่งที่พรรคเพื่อไทยวางเกมทำยังไงฮะ
อืม
ให้ผู้สมัครสสกทมทุกคนยืนตามสี่แยก
ครับ
<laughs>
นะครับเปิดแล้วบอกว่าเพื่อส่งคนกทมไปทำงาน
ครับ ครับ
แล้ววันที่5ก็เห็นบอกจัดอีเวนต์ให้ผู้สมัคร33เขตเดินทางโดยรถขนส่งสาธารณะภายใน
อืม
อืม
1.29 ชั่วโมง
ครับ
ค่ะ
1 ชั่วโมงครึ่งถ่ายทอดสดไลฟ์สดให้มาถึงสยามพารากอนให้ได้เพื่อที่จะสร้างแคมเปญปฏิรูประบบการขนส่ง
ครับ ครับ
อืม
ครับ
เพื่อพรรคเพื่อไทยวันนี้ตั้งแต่คุณทักษิณประกาศกลับบ้านคุณอุ๊งอิ๊งลาคลอด2วันกลับมานำทัพ
อืม ครับ
มีอีเวนต์ใหญ่ๆตามมาเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เขาจับหนัก
ครับ
ไม่มีประนีประนอมกับใครทั้งสิ้นครับผม
อืม
อาจารย์ครับแต่มันมีประเด็นนะ
ค่ะ
ว่าการออกมาพูดข่าวนี้ของคุณทักษิณมีนัยยะอย่างที่ท่านอาจารย์ธนพรบอกก็จริงเนี่ย
ครับ ครับ
แต่ว่าอย่าลืมว่าถ้าเราย้อนไปอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
คุณทักษิณมีบทเรียนนะครับถูกยุบพรรคไทยรักไทยถูกยุบพรรคพลังประชาชนถูกยุบไทยรักษาชาติแล้ววันนี้นะถ้าเราจะเอาโพลความมั่นคงล่าสุดที่ออกมาบอกเนี่ยคะแนนของทางคุณเพื่อไทยเนี่ยมันอาจจะแลนสไลด์หรือไม่แลนสไลด์ก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ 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 ครับ
แต่เขามีการมองว่าถ้าจับใดก็แล้วแต่ ฝ่ายนักนิยมรู้สึกว่าเขาถูกต้อนจะต้องหลังพิงฝาแล้วเนี่ยผมไปโฟกัสคำพูดของกกต.
ครับ ครับ
วันนี้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าอีกวันสองวันเนี่ยจะมีข่าวใหญ่
อ่ะ
ถามว่าข่าวใหญ่นั่นคืออะไรนะครับก็มีการไปโฟกัสว่าขณะนี้มีอย่างน้อย4พรรคการเมืองที่ถูกตั้งแท่นกับกกต.ที่จะมีการยุบพรรคเกิดขึ้นมันจะใช้ปรากฏการณ์ฟ้าผ่าเพื่อที่จะกัดเรื่องนี้เป็นไปได้ไหมครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ อ่ะ ครับ ครับ ชั่วโมงนี้ไม่มีทางครับ
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าการจะเอาชนะเกมของคุณทักษิณด้วยการ ยุบพรรคเนี่ยนะครับที่ได้ผลที่สุดก็คือต้องยุบพรรคก่อนที่จะเลือกตั้งถูกต้องไหมครับ
อืม
เราลองนับเวลาสิครับว่าวันนี้มันเหลือเวลาอีกกี่วัน
ไม่ถึง14วันแล้วครับครับ
คืออำนาจการยุบพรรคนี่ไม่ใช่อำนาจกกต.นะครับอำนาจการยุบพรรคเป็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
กกต.เนี่ยนะครับอ้าวสมมุตินะอ้าวว่าเดินเกมยุบจริงๆเนี่ยกกต.เนี่ยนะครับทำหน้าที่ได้คืออะไรครับคือส่งฟ้องศาลรัฐธรรมนูญครับ
ครับ
แล้วศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยครับ แล้วก่อนวินิจฉัยเนี่ยกระบวนการการพิจารณาเนี่ยก็ต้องเปิดโอกาสให้กับคู่ความเนี่ยนะครับเขาสู้อย่างเต็มที่
อืม
อืม
นะครับคือสิ่งที่คนคิดเนี่ยผมเข้าใจแต่ว่า คนที่คิดเนี่ยไปติดโมเดลของพรรคไทยรักษาชาติ
ครับ
ผมเข้าใจเลยว่ายุบก่อนเลือกตั้งแต่นั่น
ฮะ
อืม
คือ มันมีเงื่อนไขพิเศษ นะครับเรื่องแคนดิเดตนายกของ
อืมอืมครับ
พรรคไทยรักษาชาติ
ใช่ค่ะ
ครับ
นะครับแต่อันนี้มันไม่มีเงื่อนไขนั้นนี่ครับ
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับกระบวนการในศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอย่างไรเสียเนี่ยนะครับจะมากระทำแบบ 2-3 วันแล้วยุบเลยเนี่ยนะครับไม่มีทางครับ
อืม
อืม
ผมฟันธงเลยว่าไม่มีทางที่จะยุบพรรคเพื่อไทยก่อนการเลือกตั้ง
ครับ
นะครับถ้าจะยุบนะครับกกต.ต้องออกมา action เร็วกว่านี้
อืม
อย่างน้อยที่สุดนะครับตั้งแต่จับฉลากเบอร์ได้อะ นะครับเพราะว่าเรื่องที่กกต.พูดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ถูกร้องเรียนก่อนการประกาศพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งทั้งสิ้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยผมอยากจะอธิบายกระบวนการให้เข้าใจก่อนนะครับคือผมเนี่ยทราบดีว่าแฟนคลับแต่ละฝ่ายเนี่ยนะครับก็เอาใจช่วยนะครับเป็นกองเชียร์
ครับ
นะครับแต่ผมคิดว่าเราก็จะต้องตั้งอยู่บนหลักการและกระบวนการทางกฎหมายที่มันถูกต้องก่อน
ฮะ
อืม
นะครับเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยเราจะใช้เขาเรียกว่าความรู้สึกส่วนตัวนำกระบวนการตามกฎหมายที่มันเป็นจริง
ครับ
นะครับผมไม่ได้มีปัญหาว่าใครจะยุบพรรคใครนะครับแต่เราต้องเข้าใจพื้นฐานก่อนว่ากระบวนการการยุบพรรคเนี่ยมันมีขั้นตอนในการดำเนินการอย่างไร
ครับ
นะครับแล้วการดำเนินการนั้นเนี่ยมันเริ่มนับหนึ่งแล้วหรือยังอ้าวถ้านับหนึ่งสมมุตินะอ้าวถ้ากกต.เริ่มนับหนึ่งอ้าวสองคืออะไรสามคืออะไรสี่คืออะไรเราดูง่ายๆนะครับ
ครับ ครับ
จะยุบพรรคอนาคตใหม่เนี่ย ใช้เวลาเท่าไหร่ครับเกือบปีอะ
อืม
อืม
นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยใครก็ตามที่บอกว่าจะยุบพรรคเพื่อไทยภายในก่อนวันที่14พฤษภาเนี่ยนะครับผมคิดว่า
ครับ
ควรจะไปดูกระบวนการทั้งหมดในการยุบพรรคเอาให้มันชัดเจนตามกฎหมายก่อนครับผม
ค่ะ อ่ะ
แต่อาจารย์สมชัยออกมาบอกว่ากกต.
ครับ
ไปแก้ระเบียบยุบแบบเทอร์โบแล้วกกต.ก็ไปย้ำคำพูดของอาจารย์สมชัยนี่แหละอีกครั้งหนึ่งในการแถลงข่าววันนี้นะครับอาจารย์ธนพรครับ
ฮะ ฮะ ครับ ครับเข้าใจครับคืองี้ครับ กระบวนการเทอร์โบที่ว่าเนี่ยนะครับมันมีระยะเวลาที่ทำให้กกต.ต้องส่งคำร้อง
ครับ
ขึ้นไปให้กับศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ประเด็นคือว่ากระบวนการตัดสินยุบพรรคมันไม่ได้เป็นอำนาจกกต.ไงครับ มันเป็นอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ
อืม ครับ
ซึ่งพอกกต.เสนอขึ้นไปที่ศาลเนี่ยศาลท่านก็จะมีระเบียบในการพิจารณาคดี
อืม
นะครับซึ่งมันเกิน30วันแน่นอน นะครับแล้วเราลองดูนะครับว่าหลังเลือกตั้งเนี่ยมีเวลาประกาศผลการเลือกตั้งเนี่ย60วัน
ครับ
นะครับเอาผมเอาง่ายๆเลยนะคุณศักดิ์สยามเนี่ยนะครับจนถึงวันนี้ตั้งแต่ถูกพักปฏิบัติหน้าที่จนถึงวันนี้กระบวนการในศาลรัฐธรรมนูญยังไม่เสร็จเลย
ฮะ ครับ
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเข้าใจทุกฝ่ายนะครับว่าอยากจะว่ากกต.พูดอย่างนี้ต้องมีนัยยะตรงนู้นนี่ไม่ได้มีปัญหาสำหรับผม
อืม
ใครผิดก็ว่าไปตามผิดแต่ก่อนที่เราจะไปถึงขั้นตอนนั้นเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าเฮ้ยกระบวนการตามกฎหมายเนี่ยขั้นที่1คืออะไร2คืออะไร3คืออะไร
ค่ะ
ครับ
เพราะมันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าวันนี้กกต.มีมติพรุ่งนี้ส่งศาลศาลยุบเลย ไม่มีหรอกครับ
ครับ
อืม
ครับผม
ค่ะก็คือต้องใช้เวลานะคะอย่าไปกังวลใจนะคะแต่ละพรรคไม่น่าค่ะ
ใช่ครับ แล้วเราลองคิดดูว่านะครับเอาละสมมติว่าโดนยุบจริงๆก็ได้
อ่า อ่า
พอโดนยุบหลังการเลือกตั้งเนี่ยทางออกเยอะแยะครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับพรรคลุงป้อมก็มีพรรคใครต่อใครก็มีสำหรับคนเป็นสสแล้วเนี่ยมันไม่ยากหรอกครับ
อืม ครับ
อืม
แล้วมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรผมพูดตรงๆนะ
ฮะ
นะครับ และเผลอๆเนี่ยจะเพิ่มปัญหาทางการเมืองเพิ่มขึ้นมาก เพิ่มให้มากขึ้นไปอีก
อืม อืม
ค่ะ
เพราะนั้นถ้าคิดจะยุบผมไม่ได้มีปัญหานะ
ฮะ
ครับ คิดจะยุบก่อนเลือกตั้งเนี่ย กระบวนการของกกต.ต้องเริ่มเร็วกว่านี้
ครับ
อืม
นี่จนวันอาทิตย์นี้จะเลือกตั้งล่วงหน้าอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ถูก
ใช่
แล้วอีก
ต้องค่ะ
ครับ
7วันก็เลือกตั้งจริงกระบวนการ
7 พฤษภาคมครับ
นับเวลาเทอร์โบยังไงเนี่ย มันก็ไม่ทันครับ
ครับ
ครับผม
อืมค่ะอาจารย์คะแล้วหลังจากนี้ไปนี่ก็คือช่วงนี้เราเห็นชัดเจนแล้วล่ะว่ามันจะเป็นการต่อสู้กันเองระหว่างฝั่งประชาธิปไตยแล้วช่วงนี้คะแนนแต่ละพรรคอย่างเพื่อไทยคะแนนก็นำก้าวไกลเองบางโพเองก็บอกว่านำเหมือนกันนะคะคะแนนดีวันดีคืนทีเดียวช่วงหลังจากนี้ไปเขาจะต้องทำอย่างไรเพื่อที่จะรักษาคะแนนที่มีอยู่เนี่ยคือจะต้องแบบว่าทำยังไงให้สามารถที่จะครองใจประชาชนได้ในระดับนี้ต่อไปอะค่ะ
ครับ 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 ฮะก็พรรคเพื่อไทยวันนี้เขาก็ออกสตาร์ทแล้วนี่ครับวันนี้คุณอุ๊งอิ๊งก็ให้ข่าวแล้วว่าพรุ่งนี้จะกลับมานำทัพแล้วก็นัดสื่อมวลชนแถลงข่าวแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ อันนี้เพื่อไทยค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ชัดเจนค่ะเพื่อไทยนี่ชัดเจนมากออกตัวแรงตลอดเวลาแต่ว่าก้าวไกลอะค่ะ
ถูกฮะ ก้าวไกลก็เราก็เห็นคุณพิธาแล้วนี่ครับวันนี้ก็ขึ้นเวทีดีเบตใช่ไหมครับพรุ่ง
ค่ะ
ครับ
นี้พรรคก้าวไกลก็คงจะมีแผนของพรรคก้าวไกลก็ลุยกันต่อ
อืม ค่ะ
ช่วงโค้งสุดท้ายก็อาจจะมีวาทกรรมเด็ดๆอย่างตอนที่วันที่21เมษายนบอกมีลุงไม่มีเราถูกต้องไหมครับ
อ่า
มีเราไม่มีลุงมีลุง
ครับ
อัน
ไม่มีเราอันนี้ใช้ได้เลยนะ
ถูกครับ
ครับ
อืม
รอบนี้ก็อาจจะต้องมีวาทกรรมอย่างที่ผมบอกไง
ค่ะ
ฮะ
ใช่ไหมครับว่าถ้าเลือกใช่ไหมครับถ้าเลือกพรรคเพื่อไทยอ้าวสมมุตินะ
ครับ
เลือกพรรคเพื่อไทยก็ได้ป้อม
อืม
อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้
ฮะ
<laughs> เลือกเพื่อไทยได้ป้อม
ถูกต้องครับเพราะว่าวันนี้ อย่างที่ผมบอกไงบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย310เสียงถ้า
ค่ะ
จะร่วมรัฐบาลเนี่ยเขาจะเอาพลังประชารัฐพรรคเดียวก็เลือกเพื่อไทยก็ได้ป้อม
อืม
แต่คุณทักษิณเคยบอกว่าไม่เคยคุยกับลุงป้อมมา17ปีแล้วนะครับเพื่อไทยไม่โง่พอจะยกตำแหน่งนายกให้กับป้อมนะฮะ
ได้ไหมครับ ฮะ ก็ถึงเวลาเดี๋ยวคุยกันได้ครับมันไม่ยากหรอกครับเรื่องนี้
ครับ
นะครับผมไม่เห็นมีอะไรยากสักเรื่องหนึ่งเลยการเมืองไทย
<laughs>
อืม
ค่ะ
ถึงเวลาก็คุยกันได้ทุกทีอะฮะไม่เห็นมีปัญหาแล้วก็ขนาดแค้น20ปียังบอกผ่านสื่อ
ฮะ
ขอให้ยกโทษให้กันก็ได้อะขอให้ลืมก็ได้อะ
ครับ
อืมอืม
ครับ
มันจะไปยากอะไรครับกับเรื่องแค่นี้ง่ายจะตายครับผม
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะพูดถึงเวทีดีเบตเมื่อสักครู่เนี่ยแต่ละพรรคเองเขาก็ไปดีเบตส่งตัวแทนกันไปแต่มีสองลุงอ่ะที่ไม่กล้าไปดีเบตด้วยอ้างว่าพูดไม่ค่อยเก่งอะค่ะการไม่ไปดีเบตเนี่ยอาจารย์คะมันจะเป็นผลเสีย
ครับ ครับผม ครับ ครับครับ
อืม
ไหมคะในการตัดสินใจที่จะให้คะแนนเนี่ยค่ะโดยเฉพาะทั้งพี่ตู่กับพี่ป้อมเนี่ยค่ะ
ครับก็เอางี้แล้วกันนะครับตอนนายกยิ่งลักษณ์ แลนสไลด์นายกปูก็ไม่เคยขึ้นเวทีดีเบต
อื
อ่า
กับใครเหมือนกัน
ม ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับลุงตู่กับลุงป้อมเนี่ยเขาก็อาจจะเอาโมเดลเดียวกับนายกปูก็ได้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าส่วนว่าจะผลจะออกมาอย่างนายกปูหรือเปล่าก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับแต่
อืมอืม
ครับ
ผมกำลังจะบอกว่าการที่แคนดิเดตนายกไม่ขึ้นเวทีดีเบตเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นปี54ก็เกิดมาแล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับนายกปูก็ไม่ขึ้นเวทีดีเบตเหมือนกัน
อ๋อ
ฮะ
นะครับเพราะนั้น สำหรับผมแล้วเนี่ยผมไม่แปลกใจที่ลุงตู่กับลุงป้อมแกคิดอย่างนี้เพราะอะไรก็นายกปูก็เคยคิดแบบนี้มาก่อน
ครับ
อืมอืมอืม
แต่ไม่ได้แปลว่าผลออกมามันจะเหมือนกัน
ครับ
นะครับผมแค่บอกว่าวิธีคิดแบบนี้สำหรับผมไม่ใช่เรื่องใหม่ครับผม
ครับ
อืมค่ะ
ครับ
พี่เบิร์ตเคยบอกว่าฝนที่ตกทางนู้นหนาวถึงคนทางนี้
ครับ
ทักษิณไปให้สัมภาษณ์ที่นู่นว่าจะกลับมาเมืองไทยมันจะกลายเป็นฟ้าผ่ามันจะกลายเป็นฝายล่อฟ้านัยยะสำคัญการเมืองต้องติดตามยังไงครับอาจารย์ธนพรครับ
ครับ ครับ ก็ไม่ต้องติดตามอะไรนะฮะตอนนี้ก็ถ้าใคร อยากได้2เด้งปิดสวิตช์3ปอด้วยแล้วก็เป็นแฟนคลับนายกทักษิณอยากกลับบ้านด้วยก็เลือกพรรคเพื่อไทยให้แลนสไลด์
อืม
ส่วนถ้าใครเกลียดนายกทักษิณไม่ว่าคุณจะรักลุงตู่สุดใจแค่ไหนวันนี้ก็ต้องยอมรับความจริงว่ารวมไทยสร้างชาติต้านคุณทักษิณไม่อยู่ นะครับเพราะนั้นก็ทำใจไปกาพรรคก้าวไกลก็มีเท่านี้ครับ
ครับครับขอบคุณนะ
อืม
พรรคอื่นผม
ครับอาจารย์ธนพรครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านอาจารย์ธนพรศรียากูลครับโอ้โห
ครับ
ฟันธงกว่าทุกธงเลยนะ
ชัด จริงค่ะชัดเจนมากแน่นอนนะคะกับแน่นอนนะคะแล้วก็มันมีปัจจัยหลายอย่างที่ฟังเนาะมั่นใจเที่ยวนี้แลนด์สไลด์แน่แล้วก็การประกาศของคุณทักษิณมันไม่ได้มีผลเสียกับพรรคเพื่อไทยแต่อย่างใดเลยนะคะโอ้ตอนแรกหลายคนบอกหุ้ยมันจะทำให้คะแนนนิยมเสียไปไหมอะไรไหมอาจารย์ธนพรมองตรงกันข้ามก็มองว่าเป็นผลดีด้วยแล้วมันจะได้ชัดเจนไงใครอยากเลือกคุณทักษิณใครชอบคุณทักษิณก็เลือกเพื่อไทยถ้าเกิดไม่อยากเลือกเพื่อไทยก็ไปเลือกก้าวไกลให้เยอะๆจะได้สกัดสองลุงด้วยนะคะ
กลับแน่กลับแน่ ครับ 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 ครับเพราะฉะนั้นฝั่งที่ไม่เอาทักษิณฝั่งที่เกลียดทักษิณ บอกว่าจะกลับมาก็ต้องเข้าคุกก่อนเนี่ย
ค่ะ
ดูอาจารย์ธนพรอธิบายความว่ากระบวนการตอนที่คุณสมศักดิ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ย
อืม
ไปแก้ไขกฎกติกาของกรมราชทัณฑ์แล้วนะ
ใช่ค่ะเรื่องของไอ้ที่คุมขังอ่ะ
คุณคุมขัง
อาจจะเป็นบ้านก็ได้เป็นโรงแรมก็ได้ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ
ครับ รองรับกับการที่จะกลับมาของคุณทักษิณไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วก็กระบวนการต่างๆที่มีการไล่คดีมาเลยว่าคุณทักษิณขณะนี้มีกี่คดีบ้าง ที่รอคำตัดสินของศาลแต่ทักษิณบอกแล้วว่าให้สัมภาษณ์กับสำนักเกลโดก่อนหน้านี้ ว่ากลับมาพร้อมที่จะติดคุกนะฮะแล้วก็จะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยไม่ที่โทษกรรมด้วย นั่นคือวาทกรรมทางด้านการเมือง พบกันเร็วๆนี้จะพบกันจริงหรือเปล่านะครับต้องติดตามดูการเมืองไทยอย่างระทึกเลยนะฮะแล้วก็อย่างที่ทราบว่าวันนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยโพลทุกสำนักมองข้ามสองลุงไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
คู่แข่งของเพื่อไทยนาทีนี้ไม่ใช่ลุงทั้งสองลุงแต่คือก้าวไกลซึ่งขณะนี้กำลังหายใจลดต้นคอ
อืม ค่ะ
และก้าวไกลซึ่งขณะนี้ต้องบอกว่าตั้งสมการทางด้านการเมืองในการจับขั้วในการจัดตั้งรัฐบาลละยากมากเพราะความสุดโต่งของเพื่อก้าวไกลหรือเปล่า
ค่ะ
นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งอาจารย์ธนพรบอกว่าถ้าจะสกัดเพื่อไทยต้องไปเทคะแนนให้กับก้าวไกลแล้วลุงต่างๆที่อยู่ในขั้วรัฐบาลเดิมล่ะคิดอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามต่อครับพักครู่เดียวครับ
อืม ค่ะ